สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับอ่าสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มยอดแชร์นะครับหรือยอดแชร์น้อยอยู่แล้วนะครับและอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่อยากจะดันโพสต์นะครับให้ขึ้นฟีดนะครับก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยนะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับเราเข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้เนาะอ่าลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์ครับหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยนะครับอ่าให้เราเข้าไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ เค เอ็ม Social ครับสำหรับใครที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านอยู่แล้วคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google หรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าโอเคครับหรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกหรือว่ายังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวให้เรามาสมัครกันก่อนเนาะอ่าให้เราเข้าไปที่สมัครใช้งานด้านขวามือบนตรงนี้ครับให้เรากดเข้าไปเลยนะ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลให้เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานนะครับ ตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างที่เป็นสีม่วงตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google หรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อสมัครใช้ด้วย Google ได้บนสุดตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าโอเคครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกกันเสร็จนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบกันไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์ครับด้านซ้ายมือครับจะเป็นเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะกันมากมายเลยเนาะอ่าก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับอ่าทีนี้ครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับให้เราเลือกมาที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้ครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาเลือกหัวข้อตามผมด้วยนะครับทีนี้จะมีแพลตฟอร์มให้เลือกใช้งานเยอะแยะมากมายครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมมาที่แพลตฟอร์ม Facebook เนาะก็คือด้านบนสุดตรงนี้ครับอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมพามาหาหัวข้อคำว่าเพิ่มแชร์โพสเนาะ อ่าตรงนี้ครับหัวข้อเพิ่มแชร์โพสนะครับเราเลือกไปเลยเนาะอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องบริการครับตรงช่องบริการคุณผู้ชมก็มาเลือกบริการตรงแรกกันได้เลยนะครับอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องคำอธิบายครับตรงช่องคำอธิบายเขาจะมีการเขียนแจ้งเตือนและการเขียนข้อมูลมาให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้ครับอ่าคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาแวะดูมาแวะอ่านกันด้วยเนาะอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์ครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าอ่าโพสต์นะครับ copy ลิงก์โพสต์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องจำนวนครับช่องจำนวนคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับอาจจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มยอดแชร์ได้เลยเนาะอ่าผมจะใส่สักหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับอ่ามาช่องต่อไปก็คือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าใช้จ่ายครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราได้เรียบร้อยนะครับอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบนะครับเรากดสั่งเอ้ยเรากดส่งด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคนแล้วนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีข้อมูลนิดๆหน่อยๆให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันด้วยนะครับอ่าครับเดี๋ยวสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการเดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเรานะครับว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าครับแล้วก็เอาไปเช็คข้อมูลต่างๆเนาะอ่าตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อไว้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นการใส่ลิงก์โพสต์ของคุณผู้ชมไว้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นเวลาแล้วก็วันที่ที่คุณผู้ชมสั่งซื้อบริการครับแล้วก็จะมีหมายเลขคำสั่งซื้อที่คุณผู้ชมสั่งซื้อบริการด้านหน้าครับแล้วก็ด้านขวาสุดจะมีสถานะของเว็บไซต์บอกอยู่เนาะอ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาที่เมนูเติมเงินกันเลยเนาะ อ่าเมนูเติมเงินจะมี สอง ช่องทางในการใช้งานครับมีช่องทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารนะครับช่องทางที่ สอง ก็คือคริปโตนะครับอ่าแต่ละช่องทางครับจะมีคำแนะนำตรงนี้บอกครับตรงนี้เขาจะมีสอนวิธีการเติมเงินให้กับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆที่เขียนไว้ตรงคำแนะนำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าด้านล่างก็จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินนะครับอ่าทีนี้ช่องทางที่ สอง ก็คือคริปโตครับส่วนคริปโตนี้ก็เหมือนกันเลยเนาะอย่างที่ผมบอกครับว่าจะมีช่องตรงคำแนะนำเนาะอ่าด้านล่างก็จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินครับแต่ว่าช่องทางคริปโตจะมีสองสกุลสกุลเงินให้คุณผู้ชมได้เติมเงินครับด้านซ้ายกับด้านขวาครับก่อนที่เราจะเติมเงินก็ดูสกุลเงินกันด้วยเนาะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาที่เมนู refund นะครับ อ่าเมนู refund ก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้ดูประวัติการขอคืนเงินนะครับ อันนี้ก็หมายถึงว่าถ้าคุณผู้ชมครับกดยกเลิกบริการครับหรือว่าบริการตัวนั้นใช้ไม่ได้ครับขึ้นสถานะว่ายกเลิกนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้เนาะหรือว่าขึ้นบางส่วนมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้เช่นกันนะครับเห็นไหมอ่านี่ก็ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับประวัติการนะครับว่าด้านบนก็จะมีรายละเอียดคุณผู้ชมดูครับส่วนนี้จะมีตารางให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะจะมี order ไอ ดี ครับแล้วก็จำนวนเงินที่คืนยอดเครดิตให้กับคุณผู้ชมครับจะมีสถานะแล้วก็มีวันที่บอกเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าโพสต์กันนะครับเพื่อดูยอดแชร์ของเราขึ้นหรือยังเนาะอ่าตอนนี้ครับมียอดแชร์อยู่ทั้งหมดยี่สิบเจ็ด ยอดแชร์นะยอดขอขอครับตอนนี้มียอดแชร์อยู่ทั้งหมดยี่สิบเจ็ด ยอดแชร์นะครับเดี๋ยวให้เราลอง refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูยอดแชร์ของเราขึ้นหรือยังเนาะ อ่าตอนนี้ครับยอดแชร์ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับก็ยังที่ผมบอกครับว่าตอนนี้เว็บไซต์มันอยู่ในช่วงดำเนินการเนาะอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดแชร์ขึ้นเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะอ่าตอนนี้ครับยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับยอดแชร์ที่ขึ้นมาก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบยอดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดยอดแชร์เลยนะครับอ่าโอเคครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมครับให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนเนาะอ่าสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์ครับหรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์ครับคุณผู้ชมก็แค่มาเอาลิงก์ตรงนี้ครับไปแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์ครับหรือว่าให้กับคนที่รู้จักก็ได้นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูติดต่อแอดมินเนาะอ่าเมนูติดต่อแอดมินจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงครับถ้าคุณผู้ชมพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์ครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อมาติดต่อแอดมินได้ตลอดเนาะอ่าโอเคครับวันนี้ครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์ครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ